จริงพวกเขาจะดูออกไหม ไม่ทาแล้วนะจะทาตาหนาวไปกับ
กินข้าวแล้วพี่พิม
ครู
กินกล้วยแล้ว
มึง ป่นอะไรเนี่ย กินแต่กล้วยนะเนาะแต่แก้จนวูบแบบเหลือแต่กระดูกแล้วกินได้
ป้าในบ้าน
พี่แมน พี่แมนเอาผ้าเปียกให้ป้าหน่อยลูก พี่พิม พี่พิมผ้าเปียก
ไม่ว่างเล่นเกม
พี่แมนเอาผ้าเปียกให้หน่อย
ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ตรงไหนล่ะ พี่ชี้อยู่ตากินกล้วยเหรอ
ของจะโดนลุมตลอด
อ่ะ อ่ะ กินกล้วยเหรอ
ร้อนแรง
อ่ะ
ร้อนแรง
กินกล้วยเหรอ
ร้อนล่าดี
พี่ชี้หูชี้ตาแล้วทาแล้วนะ
คันแม่คัน
อ่ะปะ อ่ะ
เอาหมวกดีๆยายคือมาแล้วมันก็ตกล็อก
อ่ะ อาบแล้ว เฮ้ยออกกำลังกายนะออกกำลังกาย
โอ้ย
เฮ้ยมันยึดมันแล้วนี่
โอ้ย โอ้ย
เสียงเลยอย่ามาพูด
เจอ เอ็นมันยึดมันมีแต่หนังหุ้มกระดูกเข้าไปกิน
ดูหนังปัญญาอ่อนไม่หมดปัญญา เต้าหัว
บวมอะไรบวมน้ำมัน
เอ๊ะ
หรือเปล่า
แมวบวมไม่ดู
ยาอาบน้ำหรือยัง
อาบแล้ว
พี่แมนอยู่ไหนล่ะลูกเอามาไหม
ก็บอกว่าตรงนั้นน่ะหา
ก็หามาให้หน่อย
พี่โนไปเอาผ้าเช็ด ผ้าเปียกมาให้ป๊าป๊า
เร็ว
เออไม่ต้องที่จะเล่นตรงนี้จะเล่นกับ
เอาเร็วๆลูกหาให้หน่อย หาผ้าเปียกให้
ถ้ามันไม่เห็นก็แสดงว่ามันไม่มี
มันไม่มีพี่วินมีไหม
หาสิ
ผ้าเปียก
ไม่มี
ลิซ่าขอ
มันมีอยู่ หาไหม เจอ มันจะเป็นจังโนครับแค่ดำครับแค่
ไม่มีป๊าป๊า
บอกแม่หาให้หน่อยดิ
ไม่มี
ถ้าถือว่าไม่ตก
ก็ออกกำลังกายเลย เร็วๆหาผ้าเปียกมาให้หน่อย
เฮ้ยเอาเลยครับ เอาละ เฮ้ยไม่ต้องอิจฉากัน
โอ้ยพี่เอาไปเลย
ฉันต้องลองหน่อยแล้วยังไงนายก็ทำแบบนั้นไม่ได้
กลางแบบ
โอ้พวกคุณเก่งมาก
คนใช้เยอะ
ย่าอาบน้ำยังลูก อาบแล้วเหรอ
อาเช ทำไงดีทำไงพลิกไม่ได้เลย
เฮ้ย อ้าว
เป็นแบบเจ็บอ่ะ
ตอนนี้เกือบ
กินกล้วยอ่ะ กินกล้วยก่อนแล้วพี่แมนกินอะไรหรือเปล่า
ก็
เหตุการณ์ที่สัตว์ออกมาอาละวาดนั่นก็มีหลายเหตุผลหลายปัจจัย บางทีมันอาจจะเห็นคุณเป็นอาหารกลางวันก็ได้ หวังจะมาทำร้ายพร้อมเข้ามากิน ในสัตว์บางประเภท ก็อาจจะเป็นช่วงฤดูกาลพอถึงหน้าผสมพันธุ์หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย อย่างเมื่อก่อนบ้านเกิดผม ก็ยังเคยโดนฝูงผึ้งบุกอาละวาดโหพังงาบเข้ามาในบ้านปีนขึ้นหลังคาโหเต็มบ้านไปหมด ในตอนนั้นชีวิตลำบากมาก ผมต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติก่อนไม่อย่างนั้น